มีสถานที่บางแห่งที่ฝังรากลึกอยู่ในจินตนาการของมวลรวมมาหลายศตวรรษ และยังมีเคิร์ดิสถาน ซึ่งยังคงดำรงอยู่เป็นของตนเองมาหลายพันปีโดยที่โลกยังไม่ยอมรับ ลองนึกภาพ ผู้คนที่มีภาษาของตนเอง มีวีรบุรุษผู้ขับขานบทกวี มีภูเขาที่ตั้งชื่อตามปู่ย่าตายาย มีธงที่โบกสะบัดจากระเบียง แต่ไม่ได้โบกสะบัดที่สหประชาชาติ ผู้คนที่ดำรงชีวิตด้วยความดื้อรั้นที่ท้าทายภูมิศาสตร์การเมือง เตรียมตัวเจาะลึกวัฒนธรรมที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่เต็มไปด้วยแง่มุมที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งเรามั่นใจว่าจะทำให้คุณประหลาดใจ ประเทศที่ไร้ประเทศ ครั้งแรกที่ผมเข้าไปในดินแดนของชาวเคิร์ดไม่ใช่ผ่านด่านชายแดน แต่เป็นเพราะความรู้สึก มันคือหมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้เดียบากีทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี ชายชราคนหนึ่งเชิญผมไปนั่งใต้ร่มเงาของต้นมะเดื่อ คุณเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม เขาพูดด้วยสำเนียงตุรกีที่หนักแน่น นั้นก็ยินดีต้อนรับสู่สถานที่ที่ทุกคนมองเห็นแต่ไม่มีใครรู้จัก เขาเสิร์ฟชาในแก้วทรงโค้งเล็กๆให้ผม และบอกผมอย่างไม่ยี่ระ ว่าครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในหุบเขาเดียวกันนี้มานานหลายศตวรรษ ก่อนที่ตุรกี ซีเรีย หรืออิรักจะเกิดขึ้น เราอยู่ที่นี่แล้ว และเรายังคงอยู่ที่นี่ ภูเขาคือที่หลบภัยและสัญลักษณ์ พวกมันไม่ใช่แค่หินและหิมะ แต่มันคือความทรงจำ ในเทือกเขาซากรอสของอิหร่าน คนเลี้ยงแกะคนหนึ่งบอกผมประโยคหนึ่งที่ผมได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าในภายหลังว่า ภูเขาไม่ได้ซ่อนเรา แต่มันปกป้องเรา เขาพาผมไปดูถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อนคุณยายของเขาเคยใช้ซ่อนลูกๆของเธอไว้ระหว่างการบุกโจมตี ความกลัวไม่ได้เข้ามาที่นี่ เขากล่าว มีเพียงสายลมและคำอธิษฐานของเรา เออร์บิลในเคิร์ดิสถานของอิรักเป็นสถานที่ที่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกสองขั้ว มีเมืองเก่าที่ดูเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับกาลเวลา มีตรอกซอกซอยที่อบอวลไปด้วยกลิ่นขนมปังอบใหม่และเครื่องเทศ และห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร มีหอคอยกระจกที่พยายามสื่อถึงความทันสมัย ที่นั่นฉันได้พบกับซารา นักศึกษากฎหมายสาว ฉันเรียนกฎหมายตุรกี อิรัก และกฎหมายระหว่างประเทศ แต่กฎหมายที่สำคัญจริงๆ คือกฎหมายที่ไม่ได้เขียนไว้ นั่นคือกฎหมายเกี่ยวกับศักดิ์ศรี
ชาวเคิร์ดคือใคร
เอาละถึงเวลาพูดถึงชาวเคิร์ดแล้ว มันตลกดี เพราะการพูดถึงชาวเคิร์ดก็เหมือนกับการพูดถึงสายลมที่พัดผ่านภูเขาระหว่างตุรกี อิรัก ซีเรีย และอิหร่าน แม้จะมองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสได้ในทุกซอกทุกมุม ชาวเคิร์ดเป็นชนชาติที่บันทึกประวัติศาสตร์ของตนมานานนับพันปี ไม่ใช่ในสนธิสัญญาระหว่างประเทศ แต่ในความทรงจำร่วมกัน ในบทเพลงที่คุณยายร้องขณะนวดแป้ง ในชื่อโบราณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในหุบเขาและแม่น้ำ แม้ว่าแผนที่อย่างเป็นทางการจะไม่ได้กล่าวถึงก็ตาม ชาวเคิร์ดสร้างวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับหลายประเทศ ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมได้ยินชาวเคิร์ดสูงวัยพูดถึงต้นกำเนิดของเขา เราอยู่ในหมู่บ้านใกล้เมืองเออร์บิล ใต้ต้นอัลมอนด์ที่กำลังบานสะพรั่ง พวกเขาบอกเราว่าเราไม่มีรัฐ เขาพูดด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความภูมิใจและความเหนื่อยล้า แต่เรามีบางสิ่งที่เก่าแก่กว่า นั่นคือรากเหง้า เขาเล่าให้ฉันฟังว่าบรรพบุรุษของเขาคือชาวมีเดีย ซึ่งเป็นชนชาติที่อาศัยอยู่บนภูเขาเหล่านี้ก่อนที่โรมจะกลายเป็นจักรวรรดิ ผมเรียนรู้เรื่องนี้จากปู่ของผม ไม่ใช่จากโรงเรียน ในโรงเรียนผมถูกสอนประวัติศาสตร์จากคนอื่น ความเชื่อมโยงกับอดีตนั้นปรากฏอยู่ในบุคคลสำคัญอย่างซาลาดิน ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ที่ยึดเยรูซาเล็มคืนมาได้ในศตวรรษที่ สิบสอง สำหรับโลก ซาลาดินคือชื่อในหนังสือประวัติศาสตร์ สำหรับชาวเคิร์ด เขาคือกระจกสะท้อนตัวตนของพวกเขา เขาเป็นชาวเคิร์ดเช่นเดียวกับพวกเรา ครูท่านหนึ่งในสุไลมานิยาเคยบอกฉัน และนั่นเตือนเราว่าเราไม่ได้เป็นเพียงผู้ชมเสมอไป เรายังมีตัวละครเอกที่เปลี่ยนแปลงวิถีแห่งประวัติศาสตร์ด้วย แต่ความยิ่งใหญ่ของซาลาดินเป็นข้อยกเว้น
วัฒนธรรมเคิร์ดเปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนเร้น ในงานแต่งงานที่ชานเมืองคิร์คุก ฉันได้เต้นรำโกเวน ซึ่งเป็นการเต้นรำวงกลมที่ทุกคนจับมือกันและหมุนตัวไปตามจังหวะดนตรีโบราณ การเต้นรำแต่ละครั้ง เปรียบเสมือนการเขียนประวัติศาสตร์ของเราด้วยเท้า หญิงสาวคนหนึ่งบอกฉันพร้อมกับหัวเราะ เราหมุนตัวเดินไปข้างหน้า แต่สุดท้ายก็วนกลับมาที่จุดเดิมเสมอ นั่นคือตัวตนของเรา วรรณกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวรรณกรรมปากเปล่า เป็นอีกหนึ่งเสาหลักในหมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่งในเทือกเขาซากรอส ชายชราคนหนึ่งเล่าให้ฉันฟังถึงบทกวีมหากาพย์เรื่องเมมูอูซิน ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักอันน่าเศร้าที่ชาวเคิร์ดทุกคนรู้จัก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า เขาบอกฉัน มันเหมือนประภาคารที่นำทางเราในยามราตรี มันเตือนเราว่าความรักและอิสรภาพนั้นมีค่าเพียงใด เทศกาลนิวรอส เทศกาลปีใหม่ อาจเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดของความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมนี้ ผมเฉลิมฉลองในหุบเขาใกล้เมืองดูฮอก ที่ซึ่งผู้คนหลายพันคนจุดกองไฟที่ส่องสว่างยามค่ำคืน ไฟแต่ละดวงคือข้อความ เพื่อนคนหนึ่งอธิบายให้ผมฟัง เรากำลังบอกโลกว่า เรายังอยู่ที่นี่ เรายังมีชีวิตอยู่ และเราจะไม่จากไป ทุกวันนี้ความเป็นจริงของชาวเคิร์ดเป็นภาพตัดขวางที่ซับซ้อน ในอิรักพวกเขามีอิสระในการปกครองตนเองแม้จะมีข้อจำกัด ในตุรกีการปราบปรามสลับกับช่วงเวลาแห่งความเปิดกว้าง ในซีเรียระหว่างสงคราม พวกเขาได้สร้างการทดลองปกครองตนเองที่ทำให้โลกประหลาดใจ ราวกับว่าหลังจากความเงียบนันมาหลายศตวรรษ ในที่สุดเราก็สามารถพูดได้ นักเคลื่อนไหวคนหนึ่งในโรจาวาครุ่นคิด และแม้ว่าจะ
บาดแผลจากสงคราม การพูดถึงเคิร์ดิสถานก็เหมือนกับการได้ยินเสียงสะท้อนของบาดแผลที่กาลเวลาไม่อาจเยียวยาได้ เพราะแท้จริงแล้วคือการเผชิญหน้ากับผู้คนที่แบกรับความเจ็บปวดและโศกนาฏกรรมมานานหลายทศวรรษไว้บนบ่า แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ยังคงหาทางก้าวเดินต่อไปได้เสมอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตั้งแต่เทือกเขาในตุรกีไปจนถึงที่ราบในอิรัก ทุกครอบครัวชาวเคิร์ดล้วนมีเรื่องราวที่บอกเล่าถึงความสูญเสีย การต่อสู้ และศักดิ์ศรีที่กองทัพใดไม่อาจทำลายได้ ในตุรกีการปราบปรามชาวเคิร์ดเป็นไปอย่างเป็นระบบและโหดร้าย ฉันจำหญิงชราคนหนึ่งในเมืองเดียบากีได้ เธอแสดงรูปถ่ายซีจางของลูกชายให้ฉันดู พวกเขาพาเขาไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เธอบอกฉันด้วยน้ำเสียงที่สงบ แม้ว่ามือของเธอจะสั่น เราไม่เคยรู้เลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว เป็นเวลาหลายปีที่การพูดภาษาเคิร์ดบนท้องถนนอาจหมายถึงการติดคุก เพลงพื้นบ้านถูกขับร้องด้วยเสียงกระซิบ งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างลับๆ กระนั้นภาษาต้องห้ามก็ยังคงดำรงอยู่ทุกบ้าน ตอนกลางคืน ผู้หญิงอีกคนบอกฉันขณะชงชา ฉันจะสอนลูกๆของฉันด้วยคำพูดที่ปู่ย่าตายายสอนฉัน มันเป็นการกบฏเล็กๆน้อยๆของเรา พรรค พี เค เค ถือกำเนิดขึ้นในบริบทของการกดขี่นี้ และกลายเป็นเสียงเดียวสำหรับหลายๆคนในการตอบสนองต่อความรุนแรงของรัฐ ฉันได้พบกับอดีตนักรบคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันเป็นครู เขาเล่าให้ฉันฟังว่า เราไม่ได้เลือกอาวุธเพราะเลือกเอง แต่เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คนอื่นได้ยิน สายตาของเขาสะท้อนถึงความหนักอึ้งของการเห็นเพื่อนตาย การฝังความฝันไว้ข้างๆร่างไร้วิญญาณ ข้ามชายแดนไปยังอิหร่าน
สงครามในซีเรียเปิดบทใหม่แห่งความทุกข์ทรมานและการต่อต้าน ที่โรจาวา ฉันได้พบกับผู้หญิงของกลุ่ม วาย พี เจ ที่ต่อสู้กับรัฐอิสลาม หนึ่งในนั้นคืออเวสตา อายุเพียง ยี่สิบสาม ปี โดยให้ฉันดูรูปถ่ายเพื่อนสนิทของเธอ ซึ่งเสียชีวิตในสมรภูมิโคบาเน เราไม่ได้สู้รบกับไอซิสเท่านั้น เธออธิบาย แต่สู้รบกับระบบชายเป็นใหญ่ที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ ทุกครั้งที่เรายิง เราเหมือนกำลังทำลายโซ่ตรวน เธอพาฉันไปยังพื้นที่ที่เหลืออยู่ในเมืองของเธอ อาคารต่างๆ พังทลายเป็นซากปรักหักพัง ถนนเต็มไปด้วยรอยกระสุน และชี้ไปที่โรงเรียนที่สร้างขึ้นใหม่ นี่คือที่ที่เราจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สงครามทิ้งภูมิทัศน์อันรกร้างไว้ทั่วเคิร์ดิสถาน สงครามทิ้งเมืองร้างนับไม่ถ้วนที่ตอนนี้เหลือเพียงวงกบประตู โรงพยาบาลถูกทำลาย และโรงเรียนถูกเปลี่ยนเป็นที่พักพิงชั่วคราว ยกตัวอย่างเช่น ฉันได้พบกับครอบครัวหนึ่งในค่ายผู้พลัดถิ่นใกล้ชายแดนตุรกีซีเรีย ซึ่งอาศัยอยู่ในเต็นท์มาสามปีแล้ว เราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แม่บอกฉันขณะให้นมลูก แต่ความมุ่งมั่นของเรายังไม่สูญสิ้น ท่ามกลางความเจ็บปวดทั้งหมดนี้ ภูเขาได้เป็นพยานและผู้ปกป้อง ในหุบเขาอันห่างไกลของซากรอส ฉันได้พบกับคนเลี้ยงแกะที่กำลังนำฝูงแกะไปตามเส้นทางที่พวกเขารู้จักเพียงคนเดียว ในปฏิบัติการอันฟาล คนหนึ่งบอกฉัน ภูเขาเหล่านี้ช่วยชีวิตครอบครัวของฉันไว้ ทหารไม่กล้าเสี่ยงภัยไปไกล สำหรับชาวเคิร์ด ภูเขาเป็นมากกว่าแค่ภูมิประเทศ พวกเขาคือผู้ร่วมต่อสู้ เป็นที่หลบภัยในความเจ็บปวด และเป็นสัญลักษณ์ของความเพียรพยายามของพวกเขา
วัฒนธรรมที่ต้านทาน แม้ว่าเราจะได้พูดถึงโศกนาฏกรรมทั้งหมดที่วัฒนธรรมนี้ต้องเผชิญมาแล้ว แต่แม้หลังจากความขัดแย้งและบาดแผลที่ฝังลึกในประวัติศาสตร์ ชีพจรที่แท้จริงของเคิร์ดิสถานยังคงเต้นอยู่ในกิริยาท่าทางในชีวิตประจำวัน ในพิธีกรรมที่ผ่านพ้นความยากลำบากมาหลายชั่วอายุคน ยกตัวอย่างเช่น ฉันจำได้ว่าฉันมาถึงหมู่บ้านห่างไกลในเทือกเขาบาคูทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี ที่ซึ่งครอบครัวหนึ่งต้อนรับฉัน ราวกับว่าฉันเป็นญาติห่างๆที่พลัดพรากจากกันมานาน ฉันจำได้ว่าคุณยายผู้มีมือเหี่ยวย่นกำลังเสิร์ฟชาในแก้วทรงโค้งเล็กๆให้ฉัน ในบ้านหลังนี้ เธอกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้า แขกมาก่อนลูกชาย นั่นไม่ใช่แค่วลีที่ไพเราะ แต่มันเป็นกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ซึ่งทุกคนปฏิบัติตาม ชาดำและหวานคือพยานอันเงียบงันของชีวิตชาวเคิร์ดในทุกบ้าน ในทุกร้านกาแฟ และในทุกการพบปะสังสรรค์ มันปรากฏอยู่ ฉันได้พบกับชายชราท่านหนึ่งในเมืองสุไลมานิยา เขาเล่าให้ฉันฟังว่า ในช่วงเวลาแห่งการปราบปรามอันโหดร้ายที่สุด ครอบครัวของเขายังคงชงชาทุกบ่าย มันเป็นวิธีของเราในการบอกว่าเรายังอยู่ที่นี่ เราไม่ได้พ่ายแพ้ ปัจจุบันหลานๆของเขายังคงสืบสานประเพณีนี้ไว้ และบทสนทนาเกี่ยวกับความอบอุ่นนั้นยังคงหล่อหลอมความทรงจำร่วมกัน ดนตรีเป็นอีกหนึ่งพลังขับเคลื่อนอันลึกซึ้งของวัฒนธรรมนี้ ในหมู่บ้านใกล้ชายแดนอิหร่าน ฉันมาถึงทันเวลาพอดีสำหรับงานแต่งงาน นักดนตรีบรรเลงเพลงเทมบูและดาฟ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงที่ฟังดูเข้าถึงหัวใจได้โดยตรง นักดนตรีหนุ่มคน
ธงชาติเคิร์ดโบกสะบัดมีความหมายพิเศษทุกที่ที่คุณมองเห็น ในร้านกาแฟแห่งหนึ่งในเมืองกามิชลี ชายชราคนหนึ่งชี้ไปที่ธงที่แขวนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ดวงอาทิตย์สีทองนั่น เขากล่าว ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่มันคือคำสัญญาว่าสักวันหนึ่ง มันจะส่องแสงขึ้นเพื่อเราทุกคน ทุกครั้งที่พวกเขาเห็น ชาวเคิร์ดจะนึกขึ้นได้ว่า แม้โลกจะไม่ยอมรับรัฐของพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่ได้ละทิ้งอัตลักษณ์ของตนเอง นั่นคือเหตุผลที่วันนี้ ผมสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่า ความสามัคคีคือรากฐานของสังคมนี้ เพราะมันปรากฏให้เห็นในชีวิตประจำวัน ผมจำได้ว่าในหมู่บ้านบนภูเขาแห่งหนึ่ง ผมเห็นเพื่อนบ้านช่วยครอบครัวหนึ่งสร้างบ้านใหม่หลังพายุ ไม่มีใครช่วยตัวเองได้ หนึ่งในนั้นอธิบายให้ผมฟัง เราอยู่รอดได้เพราะเราดูแลกันและกัน เครือข่ายการสนับสนุนที่มองไม่เห็นนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในยามสงครามและการพลัดถิ่น ชาวเคิร์ดพลัดถิ่นยังทำให้วัฒนธรรมยังคงดำรงอยู่ ที่สต็อกโฮล์ม ฉันได้ไปเยือนศูนย์วัฒนธรรมเคิร์ด ซึ่งเด็กๆที่ไม่เคยเหยียบย่างในเคิร์ดิสถานได้เรียนรู้การเต้นรำและเพลงพื้นเมืองเป็นภาษาเคิร์ด เป็นหน้าที่ของเรา คุณครูบอกฉัน ที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เหล่านี้รู้ว่าพวกเขาเป็นใครและมาจากไหน กลิ่นของโดมาและบริยานีอบอวลอยู่ในอากาศ ก่อเกิดเป็นเคิร์ดิสถานเคลื่อนที่ในดินแดนอันไกลโพ้น
ภูมิทัศน์ของเคิร์ดิสถาน ความงามและอันตราย หลายคนอาจสงสัยว่าจะพบเห็นอะไรบ้างระหว่างการเดินทางผ่านเคิร์ดิสถาน และถึงเวลาตอบคำถามนั้นแล้ว การเดินทางผ่านเคิร์ดิสถานเปรียบเสมือนการเปิดหนังสือที่เขียนโดยเหล่ายักษ์ น่าเหลือเชื่อที่ทุกโค้งของเส้นทาง เผยให้เห็นภูมิทัศน์ที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า แต่โชคดีไปพร้อมๆกัน ภูเขาที่นี่ไม่ใช่แค่เนินสูงธรรมดาธรรมดา แต่เป็นพยานเงียบๆของประวัติศาสตร์อันยาวนานนับพันปี ยกตัวอย่างเช่น เทือกเขาทอรัสในตุรกี และซากรอสในอิหร่าน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีที่สุด แทบจะตั้งตระหง่าน ราวกับกำแพงธรรมชาติที่ปกป้องผู้คนเหล่านี้มานานหลายศตวรรษ เมื่อคุณกล้าที่จะปีนขึ้นไป คุณจะรู้ว่าอากาศเบาบางลง ถนนกระแทกกับกำแพงหิน และคุณจะเข้าใจว่าทำไมชาวเคิร์ดถึงพูดซ้ำๆเหมือนมนต์คาถาที่ว่า เราไม่มีเพื่อนนอกจากภูเขา แต่ใช่ว่าทุกสิ่งจะสูงตระหง่านน่าเกรงขาม ในหุบเขาชีวิตดำเนินไปด้วยความดื้อรั้นอันน่าสะเทือนใจ ฉันเคยเห็นทุ่งข้าวสาลี โบกสะบัดราวกับผืนผ้าห่มสีทองอร่ามภายใต้แสงอาทิตย์ ซึ่งอาจจะอ่อนโยนในตอนเช้า และโหดร้ายในตอนเที่ยง ชาวนาชาวเคิร์ดรู้จักการเปลี่ยนแปลงอันโหดร้ายเหล่านี้ดี พวกเขาทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ หาที่หลบภัยเมื่ออากาศร้อนอบอ้าว และกลับไปทำงานเมื่อยามบ่ายนำความผ่อนคลายมาให้ ชายชราท่านหนึ่งเล่าให้ฉันฟังขณะที่เราดื่มชาร่วมกันใต้ร่มเงาต้นมะเดื่อว่า ดินแดนแห่งนี้เรียกร้องสิ่งต่างๆ มากมายจากเรา แต่ในทางกลับกัน มันก็มอบอัตลักษณ์ให้แก่เรา แม่น้ำคือเส้นเลือดของผืนแผ่นดินนี้ การได้เห็นแม่น้ำไทกริสและยูเฟรทีสถือกำเนิดขึ้น คือการได้เห็นปาฏิหาริย์ที่มอบชีวิต ผู้หญิงชาวเคิร์ดบนเทือกเขาเคิร์ดิสถาน ฉันได้พบกับผู้หญิงที่ถือประวัติศาสตร์ไว้ในมือ พวกเธอคือผู้หญิงที่มีมือที่เคยอุ้มลูก นวดขนมปัง ใช้อาวุธ และทอพรมที่มีลวดลายแบบเดียวกับคุณยายทวดของพวกเธอ ยกตัวอย่างเช่น ฉันจำได้ว่าครั้งแรกที่ฉันเห็นเซนับ ยืนอยู่ในลานบ้านอิฐของเธอใกล้ชายแดนซีเรีย เธอนวดขนมปังด้วยการเคลื่อนไหวที่แม่นยำ ขณะที่แสงแดดยามเช้าส่องประกาย มือที่มีรอยแผลเป็นและรอยย่นของเธอ ทุกรอยบอกเล่าเรื่องราว เธอบอกฉันพลางโชว์ฝ่ามือให้ฉันดู รอยนี้มาจากตอนที่เราปลูกข้าวสาลี รอยนี้มาจากตอนที่เราต้องหนีการทิ้งระเบิด และรอยนี้เธอชี้ไปที่รอยล่าสุด เกี่ยวกับการเรียนรู้การใช้ปืนไรเฟิลเพื่อปกป้องครอบครัวของฉัน และสำหรับพวกเขา การอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเหล่านี้ก็เหมือนกับการอยู่ในสองโลกในเวลาเดียวกัน เพราะในแง่หนึ่ง เรามีประเพณีที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาหลายศตวรรษ เช่น ผู้หญิงต้องตื่นก่อนรุ่งสางเพื่อจุดไฟ รีดนมแพะ และเตรียมอาหารประจำวัน น่าแปลกที่เด็กผู้หญิงรู้วิธีดูแลครอบครัวทั้งหมดตั้งแต่อายุ สิบสอง แล้ว แต่ในอีกแง่หนึ่ง มีสิ่งใหม่ๆกำลังเบ่งบาน ในครัวของเซนับขณะที่คนหม้อซุป เธอบอกฉันด้วยเสียงเบาๆว่า เขาว่ากันว่าผู้ชายเป็นใหญ่ในบ้าน แต่คนที่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นภายในกำแพงนี้ก็คือฉัน ฉันเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะกินอะไร เราจะเลี้ยงดูลูกอย่างไร เราจะรักษาบทเพลงและเรื่องราวของเราให้คงอยู่อย่างไร นั่นแหละคือตอนที่ฉันเข้าใจว่าในเคิร์ดิสถานผู้หญิงคือผู้กุมบังเหียนที่แท้จริง ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อฉันมาถึงโคบาเนและได้พบกับดิลัน ดิลันวัย